ชัยนั้นแชมป์มันมาจากเพชรบุรี
โอ้โหไปถึงเพชรบุรีเลยเหรอเพชรธงชัยเนี่ย
ใช่ เอาละครับพรเทพวารี ก็ถือว่าหนึ่งในปัตตภีแห่งนี้ รู้กันอยู่แล้วว่าใครพายก็เห็นอยู่ โดยว่าทีมงานของสิงห์บางพนอนคือชุดช่างหลังเอาแล้ว
ส่วนล่องน้ำน้ำเงินอเทพ
ว่า
ทีมงานแก๊งตอลอ
หนัก
หนักแน่น
สดบทเก๋า
หรือจะเก๋าบทสด
แต่ถ้าสดก็แน่นอนครับ สดต้องเป็น เพชรธงชัย
ออกมาแล้
เอาละเว้ยแก๊งจอหลอออกมาก่อนได้จังหวะหนีกว่าแต่มองตามสายตาไล่บทไล่เบียดต่างคนต่างพายต่างคนต่างพี่อันตรายแล้วเว้ยในเมื่อหนีไม่ออกบอกได้เลยว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเลยที่เทพวารีเพชรพรชัยไล่บี้ขึ้นมาวารีอยู่ในร่องปลอดภัยแล้วไม่พรชัยไล่บทไล่บี้ขยี้ระยะสั้นๆอย่างนี้กูว่าไฟไหม้สำเพ็งแล้วเว้ย
ว
เหนียวเหนียวแน่นแน่นเหนียวเหนียวแน่นแน่นเอาแล้วเว้ยสดบดเก๋าสดบดเก๋าเก๋าหนีแล้วเว้ยเก๋าหนีแล้วเว้ยในน้ำแทบพอใจแทบพอใจแทบพอใจหนีเพชรธงชัยไล่เบียดมาไล่เบียดมาว่าแล้วว่าแล้วไม่ทันแน่นอน เต็มที่ครับ
โอ้โหสนุกครับท่านผู้ชมครับ
คณะผลการตัดสินจากคณะกรรมการครับตัดสินให้เรือที่อยู่ร่องน้ำแดงครับพรเทพวารีเป็นเรือชนะพรเทพวารีเป็นเรือชนะไปครับ
ครับ
รอยแรกอันตรายเหมือนกันนะ